สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาว บันเทิง
คือตัวใช้สเปรย์ไม่ได้ เสือก็ใช้แป้งไม่ได้ ขอแป้งเฉพาะทาตาแล้วก็ปัดแก้มเบาๆพอขออนุญาตลงแป้งขออนุญาตใช้เป็นพับได้ไหมคะ โดนจี้โดนจี้ละ จิจะอย่ามาจิจะนะ
ร้องไห้แล้ว
ให้มันมากไป ใกล้บ้านแล้วป่ะเนี่ย เสือ หายใจแรงนะ ตรวจสุขภาพยัง
ไม่สบาย
คิว พี่บุ๋มใส่แหวนอะไรใส่ตามพี่พีทค่ะที่มันวัดอะแล้วมันวัดด้วยนะว่ามันคือมันวัดดีมากมันวัดละเอียดแบบละเอียดมากๆอะ เรื่องเกาหลีไงคิว คนอย่าไปบอกใครนะยังไม่ได้ถามพี่พีทเลย อันไหนบ้างนะ ที่นี่ส่งไปเนาะ
แม่ไปกันเมื่อไหร่
คิวลองเช็คเร็ว จะไป17 ถึง 22วันธรรมดา
พฤศจิกาเนี่ยเหรอ
ใช่ คิวจะไปไหมเนี่ยเกาหลีไปดิเร็วฉันอนุญาตให้นอนกับฉันแกก็จ่ายแค่ค่าตั๋ว อนุญาตฉันอนุญาตว่ะ
อยากไปด้วยอ่ะติดอะไรปะ
เช็คสองอันเนี้ย
แต่กลัวเข้าไม่ได้อ่ะ แม่ไปกับใครมั้ง พี่บีไปปะ
ยังไม่ได้บอกพีทเลย
เมีย เมียใครไป
ล็อกก่อนว่าให้ทุกอย่างเรียบร้อยค่อยขอทีเดียว ไม่ค่อยบอกทีเดียวเราไม่ต้องขอเราแค่บอกว่าเขาเคยบอกแล้วว่า หนูไปเองก็ได้19 ถึง 22เอ้ย17 ถึง 22
6 วันเลยเหรอ
มันกลางคืน17กลางคืนพอทำงานเสร็จแล้วก็ไป ว่างเหรอ
ติดอันเดียว แม่ดูงานหนูด้วย
ติดอันเดียว
เนาะ
ติดอันเดียวอ่ะเสือ
ถ้าแม่ต้องการ แต่ว่าเข้าไม่ได้ไม่ได้หรอก
บ้าแล้วก็ไปเป็นกลุ่มชะนีไง แกก็เคยไปประเทศอื่นไง
เคย
เออ อันเนี้ย
แม่น่าสนอันเนี้ยแล้วหนูจะนอนกับใคร ตัว
หืม
นอนไม่ห้องฉันนอนได้3 คน เพราะว่าฉันจะเลือกเตียงที่มันเป็นเตียงคู่แล้วก็เตียงเดี่ยวเดี๋ยวฉันไปนอนเตียงเดี่ยวแล้วแกนอนเตียงคู่กับคิวจินน่ะ
ขอนอนให้หนูนอนเดี่ยวเถอะ
อ๋อเหรอ ตัวจินน่ะ
ผมยาวก็นอนกับผมยาวเถอะ
อ๋อเหรอฉันแบ่งผิดอ่ะตัว
อืม ให้ผมสั้นเขานอนกับผม
ไม่ผิด
ก็นึกว่าฉันนอนคนเดียวแล้วก็ให้เสือกับ
สั้นเนาะ
คิวนอนด้วยกันจินน่ะ
<laughs>